ยินดีท่านสู่บ้านทรายทอง ฉบับปี 2553 พบกับนักแสดงดำ ประภัสสรดำงามและภูริทัศน์ดำงาม เชิญชมได้เลยครับ
มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ
ใครมาวะ
ครับ มีใครอยู่ไหมครับครับ สวัสดีค่ะ
มาหาใครครับ
ใครมานะยาม ใครมานะยาม
ตัวโกงมาอีกแหละตัวโกงมาอีกแล้ว
นี่ เธอเป็นใครกัน
ฉันชื่อพจมานสว่างวงศ์ค่ะ ส่วนนี่เป็นจดหมายที่พ่อฉันฝาก
ค่ะ
อ๋อเหรอ
มาค่ะ นะคะ
ดูเลยค่ะดูเลยดูเลยค่ะลองเสนียดเลยค่ะ
คาปูชิโน่ไมโลก็มาดึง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  อ๋อ ก็ได้ ฉันนับเธอเป็นคนใช้ เอาไปจดหมายมันเน่าของเธอ เอาไม่เลย
คุณแม่คะ อะไรกันคะคุณแม่เอามันไม่อยู่เลยเหรอคะ
พี่แต่ ช่างมันเถอะรู้ไม่เป็นไรหรอกวันเราต้อง เอกมันออกจากบ้าน แล้วมรดกนั้นเราจะได้รับ มหารู้ไม่เป็นไรหรอกวันเราต้อง เอกมันออกจากบ้านแล้วมรดกนั้นเราจะได้รับ มหาศาลเป็นของเรา พจบาลเดี๋ยวฉันจะเรียกยามไปห้องคนรับใช้นะ ยาม ยามเอ้ยยาม พานางคนรับใช้นางคนนี้ยางพจบาลคนนี้ ไปอยู่ในห้องคนรับใช้หน่อยสิ
ได้ครับ
และเรื่องราวของพจมานในบ้านทรายทองก็เริ่มต้นขึ้น